ทำไมเธอมันน่าเกลียดเนี่ย เธอมันน่าเกลียดมากเลย
พี่แมวพี่แมวพูดมีเงินอยู่ยี่สิบบาทพูดอยากเติม Robux ทำยังไงดี
อืมงั้นเหรอโอเคเดี๋ยวพี่หาให้
อ่ะผิดด้าน <laughs> อู้ร้านที่ว่านั่นคือ Tnzshop ยังไงล่ะ เติมขั้นต่ำแค่ ยี่สิบ บาทเท่านั้น และแพ็กสุดคุ้มราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท แปดร้อย Robux เลยทีเดียว และยังมีบริการอื่นๆอีกด้วยนะ
อ่าขอบคุณครับคนโรคจิตจากเพดาน
ช่วง
ขาย
ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะ
เฮ้สวัสดีครับ เอิ่ม ทำไมแต่ละคนแต่งตัวดีดี <laughs> พี่ว่าไอ้กางเกงแบรนด์นี้มันต้องเป็นแบรนด์ที่ทุกคนจดจำแล้วล่ะ เห็นใส่กันเยอะมากเลย ไอ้สีดำแดงเนี่ย กับแผ่นกระชับกล้ามอก และกล้ามเนื้อสุดแข็งแกร่งของเขา
นู้นแผ่นกระชับกล้ามอก
วัยรุ่นโกเสเจอเมีย
อันนี้แผ่นกระชับกล้ามตูด
โอ้โหเยอะไม่ได้
ไอ้คำคมบาดใจกางเกงในบาดตูด
โอ้ย โอเค ก็ให้สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Silserker นะในเกม Build a Boat for Treasure นั่นเอง ในวันนี้พี่มาทำการรีวิวผลงานของน้องซูชิแคทนั่นเอง ซึ่งเป็นน้องที่อยู่ใน Discord พี่เอง ฉะนั้นช่วงนี้พี่จะแวะไปใน Discord บ่อยขึ้น ใครทำผลงานดีๆ พี่ก็จะเห็นตรงนั้นเลย แล้วก็ได้รีวิวเลยนั่นเอง สะดวกดีอีมาดูผลงานของซูชิแคทกันเถอะ มันคือผลงานอะไรเอ่ย
ขอรถใหม่ได้ไหม
อ่าได้ได้
ขา
โอ้ย น้องขาสั่น
ขามันสั่นมันยังหาวิธีแก้ไม่ได้มันสั่นเพราะอะไรไม่รู้เลย
เขากลัวมีความเกรงกลัวแบบอู้ขาฉันสั่นเหลือเกินนะแบบอ่ะช่วงนี้อากาศเย็น พี่ว่าที่ขามันสั่นนะเพราะว่ามันมีอะไรไปชนกับข้อมันแน่แล้วทีนี้มันกับเหมือนน้องหนาวอ่ะ คือถ้าพี่กด เอ ดี สลับกันมันก็จะแบบเดินอย่างนี้ใช่ไหมเอ้ยมันเจ๋งมาก แล้วมีตัวอื่นอีกไหม
มีโปรเจกต์สร้างอีกตัวหนึ่ง
อ๋อ
เพิ่งเพิ่งคิดเพิ่งคิดออกว่าสิบนาทีที่แล้วนี่คืออีกตัวหนึ่งที่ยังสร้างไม่เสร็จนี่คือตัว prototype แบบ prototype ขั้นสูงสุด
โปรโตไทป์ก็สูงสุด
ที่ตรง
มีดาบติดอาวุธ
แนะนำอย่าอย่าไปยุ่งกับมัน
มันคือสุดยอดตัวความ
จริงดิ
คือใครขับปุ๊บอะอาการเออจะเข้ามาแบบสามร้อยเปอร์เซ็นต์นะพี่ผมบอกแค่นี้แหละ
จะเออมากวันนี้ถ้าต่อสมองกันน่ะ
ทำนั่งเก้าอี้
มาต่อสมองกับพี่สักคนสิ
<laughs>
มาดิมา
<laughs> พี่อยากรู้ว่ามันจะขนาดไหน เห็นพวกเรา
มันขับยังไงยังไง
เค้กวันเค้กวัน
ต้องต้องตั้งเก้าอี้ก่อนปะแล้วแต่ละคนแต่งตัวแล้วแกจะไปเชื่อกับคนที่แต่งตัวอย่างนั้นอยู่ดีๆก็น้ำลายไหลตามอะไรเงี้ยแหละ
เชื่อม
หาย
เชื่อมเสร็จสมองแบบน้ำลายเยิ้มเลย
<laughs>
ลองไปเชื่อมขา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 ไปเชื่อมที่ขา
อ๋อแล้วก็วางบล็อกกาวใช่ไหม
ไม่วางวางเป็นเค้กพี่สิววางเป็นเค้กแบบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เก้าสิบเปอร์เซ็นต์คือเค้กควบคุมด้วยเค้ก
เค้กขี้พี่ต้องใส่ปีกด้วยไหมเนี่ย
ที่
แล้วก็กิน
ใส่ใส่ใส่
แล้วก็กินลูกอมเพื่อเพิ่มเพื่อเพิ่มความเอ๋ยให้มันใช่ไหม
ปีกปีกวัตถุดิบ ไม่แค่เนี้ยเสร็จแล้ว
น่า พี่ติดแล้ว
เราจะตายกันหมดเพราะเจ็ตปล่อยตัวแล้วนะ
นี่นี่เรายังอุตส่าห์เต้นได้นะถ้าพี่เต้นท่าปลาโลมาจะเป็นไงเอ้ยพี่ก็ยังเต้นได้นี่นะ
ใช่มันยัง
พี่เชื่อมสมองกันแล้วพี่บอกด้วยในหัวสมองซูชิมันมีอะไรบ้าง
<laughs> ท่านี้ท่านี้แบบเออเออ
มันมันยังไม่ได้ปล่อยตัวมันเลยยังเต้นได้ปล่อยตัวแล้วนะ
ไอซิลบอก
ปล่อยตัวเลย
ออกตัว กด W A S D W A S D นั่นแหละ
ดู ดู
W
A S D
A S D ทำไมมันไปแต่เอวอ่ะ
มัน มัน มันมีคนวางเก้าอี้ มันมีคนมันมีคนวางเก้าอี้
อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซูชิเก็ตเราต้องควบคุมกันอย่างเชี่ยวชาญเจ้าพี่
เห็นพี่ป๊อป
ซ้าย ขวา
พี่ป๊อปวางเก้าอี้พี่ป๊อปวางเก้าอี้
ขวา ซ้าย
ทำไมหุ่นเราทุกตัวเป็นขาสั่นอุ้ยน้องรู้สึกเหมือนน้องน้องเขาปวดเยี่ยวปะบัลเล่แล้วน่ะท่าเนี้ย
มันเป็น เป็น ไม่มันเป็นเพราะพี่ป๊อป
ยุบหนอพองหนอ
บัลเล่แล้ว
อี้พี่ป๊อปวางเก้าอี้มันเลยหายนะ
เรา ซูชิเก็ตเราต้องยืนให้ได้ก่อนนะเป็นพื้นฐานของการขับหุ่น
มันมันจะยืนไม่ได้เพราะว่าคนเนี่ยมันอยู่ตรงกลางขาน่ะเห็นเห็นขา
โอ้ไปท่านั้นพี่ว่าศูนย์พันเอาอันนั้นไถไปกับพื้น แล้วทำไมมันลอยได้
เห็นคนเห็นพวกคนชั่วร้ายเห็นพวกปีศาจไหมปีศาจที่เขากำลังก่อกวนมัน
โอ้โอ้ โอ้ ทำไมเธอมันน่าเกลียดเนี่ย เธอมันน่าเกลียดมากเลย โอ้โหเขามาตัดขาเยเกอร์เราทิ้งอย่างนั้นเหรอ
ไปทำอ่ะ
เขามาหักขามันทิ้ง
ได้เลย
ตอนตามจริงมันจะเดินเฟี้ยวมาเลยถ้าเกิดเขาไม่เริ่มจากการขับเก้าอี้ก่อน
นี่ท่าเท่ว่ะ
เออท่าเท่ ดูดิดิเขาเขาจะลงไปเต้นเบรกแดนซ์แล้วครับ
มันเดี๋ยวมันยืนได้มันยืนได้
เบรกแดนซ์โอ้โคตรเท่
เอ้ยมันยืนได้แล้วมันจะยืนได้ต้องกดต้องกดปีกรัวๆกดปีกรัวๆกดปีก
กดปีกรัวๆป่ะพี่รัวๆแล้วไม่มันอยู่บนเบรกแดนซ์มากกว่าการกดปีกอีกต่างหาก
ผมมีวิธีแก้เวลาเป็นแบบนี้ผมมันจะกดปุ่มที่เรียกว่า
อีกนิดนึงมันตูดไม่แล้วเอ้ยยืนได้แล้ว
เอ้ยมันยืนได้แล้วมันยืนได้แล้วมันยืนได้แล้ว ยืนได้แล้ว
ยืนท่าคาวาอี้โพส คือท่ามันเหมือนโยนโบลิ่งจริงเลยเนี่ยหุยอ๋อโบลิ่งไม่ใช่โบลิ่งไม่ได้หมุนอย่างงี้
อ้ามันจะเป็นโปลิโอ
ไม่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 
อ่า
พี่ว่ามันขับยาก
โจมตีนายท่านโจมตี
พี่ว่ามันขับยากมากๆเลยพี่ว่าซีกนี้นะซูชิแค่ได้เป็นคนขับแน่เลยส่วนซีกขวาที่พี่ขับมันน่าจะแบบ นายต้องทำตัวดีๆนะเยเกอร์
ไม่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 ต้องพูดถึงซี่เลยตัวกลางอ่ะอยู่ตรงกลางตัวนั่นแหละ
เบียดแชมป์
<laughs> เวียแชมป์นี่เองตัวการ
ไม่ตัวการมันคือพี่ป๊อปเขามาวางเก้าอี้มันเลยบิดเบี้ยวแบบนี้ไงสมองแม่งเบี้ยวไปหมดแล้วเนี่ย
แล้วเยเกอร์หายไปไหนแล้ว
เอ้ยท่าท่านั่งน่ารักดีนะเหมือนแบบกำลังผ่อนคลายไขว่ห้างแล้วก็ชี้ไปข้างหน้าเธอดูนั่นสิกำแพงดำไงล่ะโอ้ยแล้วแขนหลุด
แล้วด่า ที่แบบฉัน
<laughs>
มันจะต้องถอดแขนไม่งั้นมันจะเออเหลือตลอดไป
แต่ท่ามันดูดีนะท่ามันดูเหมือนคนไขว่ห้างเลยอะแล้วเอาไงต่อเราจะไปโหลดเล่นใหม่อีกรอบไหม
รออะไรไม่รู้แบบนี้มันใช้การไม่ได้แล้วเอ๋
เบละ เละกลายเป็นเลโก้ดู
ก็เป็นอะไร
โอ้ยพอคนตายปั๊บหุ่นล้มเลย
กู เห็นไหมบอกแล้ว
เนี่ยเขาควบคุมสุดท้ายที่เราควบคุมก็คือทำให้มันนั่งได้สินะเวียแชมป์บอกว่า Power Ranger yes เวียแชมป์
โอ แปซิฟิกเลย
we are power no brain
บอกเลย
เวียแชมป์ ใจเย็นอย่าเพิ่งหยิบอาวุธ พอปล่อยตัวก็แขนก็สั่นเลยเนี่ย อ่าซ้าย
กด W ซ้ายขวา
W ซ้ายขวา
เนี่ยมัน
แล้ว มันมันจะก้าวขายังไงอะ
เห็นไหมนะมันก้าวขาเร็ว
โอ้ ความคิดเราเชื่อมถึงกันไม่ไม่ไม่พี่ว่าเทอร์โบมันชนเทอร์โบเนี่ยมันสะดุดขาตัวเองแล้ว
ขา
ทูชิ พี่กระเด็นมาข้างหลังห้อง
ไม่พี่คิวพี่คิว
<laughs> พี่หลุดไปหลังห้องแล้ว
ก็ว่าอยู่ทำไมขาไม่เดินพี่คิวหลุดออกจากจุดเครื่องควบคุมขานี่เองก็ว่าอยู่
อ้า <laughs> สวัสดีนะ
ผมว่านะสิ่งที่ควรทำอะไปรีวิวไปรีวิวอีกตัวเถอะแค่นี้ก็จะเอือตายหมดแล้ว นะ
You can do this Ranger เวแชมป์ Ranger Ranger กระเด็นมาข้างนอก น้องหมดแรงแล้วเนี่ย น้องกระแทกต้นไม้ ไม่นะเวียแชมป์ระเบิดตัววัวพี่อยากดูหุ่นยนต์สีแดงอ่ะ
โอ้ย ใต้ฝุ่นคิมสันนะนะ
มันขับยังไงนะตัวสีแดง
อ้าวจะต้องใช้คนแค่สองคนไปปรับใหม่แล้วน่าเลยพี่ริวเข้าไปนั่งเก้าอี้ตรงนั้นแหละ
นั่นแหละ มีเหมือนหุ่นยนต์หุ่นยนต์ขี้แตก
มันจะต้องใช้สองคนในการขับ
จริงเหรอ อ่ะมามา
อีกคนนึงอีกคนนึงมันจะต้องเป็นคนคอยทรงตัว
ผมอยาก ผมอยากเออครับ
แล้วก็อีกอย่างมันมันจะมีพวกปีศาจไคจูมาก่อกวน
เอ้ยผมเองเป็นไคจู
<laughs> เฮ้ยต้องถามหาไม่อยู่ไหนไม่อยู่แถวนี้นี่แหละ
เดี๋ยวเป็นไคจูฮะไม่เป็นไร
เราต้องมันต้องเอาแท่งเสียบตูด
ไม่มันมุมเนี้ยมันเทมันได้สุดแล้วขี้เกียจสร้างให้มันสูง
ใช่เหรอ หุ่นยนต์กันดั้มเท่ๆเขามีใครโดนเสียบตูดอยู่บนหัวกันดั้มมันหลบไม่ได้
ไม่มุม ไม่พี่ดูลองกดลองกด เอดี
A
เอ ดี แบบ
D A D ถ้าเดินเร็วๆได้ไหม
เนี่ย
A
เดี๋ยว ถ้าเกิดเดินเร็วๆมันจะต้อง
D A D งา
setting ที่ขาลง
เฮ้ยพี่ชอบที่คลิกคลิกซ้ายมันโจมตีด้วยกรงนี่มันใช้ใบเลื่อยโจมตีด้วยการคลิกซ้าย
ตามจริงมันเป็นมือแล้วค่อยเปลี่ยนเป็นเลยพี่ริวกด ที จี เป็นการหมุนตัว
ทีกับจีอ่ะ โอ้ฮะฮะ
ตื้อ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 มันมันโจมตีได้เลยถ้าเกิดถ้าเกิดเอ่อมันมีถ้าเกิด
โจมตี
build a boat อัปเดตให้มันมีของมีคมที่สามารถทำ damage ได้อะ
เออใช่ไหม
โอ้ผมไม่นะเสียกัน
นั่นนั่นวิ่งแล้วเหรอ
นี่คือเร็วสุดแล้วพี่ริว
อ่ะนี่คือเร็วสุดแล้ว
อยากเร็วกว่านี้ไหมล่ะเดี๋ยวทำแบบนี้ให้เร็วแบบ
อ่ะได้ได้ได้เอาเร็วกว่านี้เอาเร็วที่สุดในโลกเลยโอ้ไม่ใช่เร็วอย่างนี้อ๋อ
ถ้าขามก็ยังพิการ
อ๋อคือพี่ดูแล้วที่เราโอ้โหขา
อย่างเงี้ย
ขาดูขาน้องก่อน
โจมต
ดูนี่อ้ามันโจมตี
ี
สุดยอด
มันก็โจมตีได้นะเห็นปืนใหญ่ตรงด้านหลังไหมนั่นแหละ
ดี
อี
อ๋อกดเองใช่ไหมกดโจมตีเอง
ใช่ ตามจริงมันเป็นท่อใส่อะไรสักอย่างในหนังอ่ะเนี่ยขี้เกียจสร้างศาสตร์วงกลมร่างแบบนี้ดีกว่า
มันเดินไม่ออกอ่ะสุจิแคท
วิวขับมันไม่เป็นยังไงล่ะโอ้โห
ได้ยังไงจะให้เดินท่านี้อ่ะมันอยู่เหมือนแบบคนเดินหลั่นล้าแบบโว้วันนี้ฉันต้องไปซื้อโมจินมสดที่ซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วดีใจว่าเลยจะได้กินของโอ้ทำไมเดินถอยหลัง
คุ้นๆนะ
เดี๋ยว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 มันเดินยากอะพี่ว่าไปอย่างเงี้ยเร็วกว่างออู้ทีอย่างนี้แล้วขาสั่นแบบเร็วเร็วพี่ว่ามันต้องขับบนน้ำเพราะมันจะเลื่อนไปข้างหน้าแต่ด้วยความที่มันสั่นแบบเหมือนน้องเป็นโรคเหมือนน้องเป็นโรคกลัวน้ำอ่ะพี่ว่าเราโหลดใหม่ดิ
ความสุข
มันดูเหมือนน้องเป็นโรคกลัวน้ำเฮ้อ
ได้ challenge แล้วกลับไปถึงฐานได้ได้ทำยังไงก็ได้ให้มันถึงฐาน
ไม่ challenge นะพี่ระเบิด challenge ตั้งแต่วินาทีแรกที่เราตั้ง challenge เลย
เลย
อ่าเรากู้ยานอ้าวเล่นอะไรขาต่อนั้นนี่มันขามันเป็นอย่างนี้เลยนะ
พี่ริวไป ขับได้
โอ้การแทงทะลุที่มันช่างสุดยอดมากนะฮะโอเคพี่ส่งตัวให้เราแล้ว
ดิเอาดิเอาดิ
<laughs> พี่ว่ายังไงโอก็ชนะดูจากข้างหลังอะ
<laughs>
<laughs> เหยียบด้านไหนก็แบบ <laughs> นี่ไงมันก็เดินได้อยู่นะ
เออว่ะโมเดลมันเดินถอยหลังจริงด้วย
นี่
โมเดลมันออกแบบมาเพื่อให้เดินถอยหลังนี่เองว้าว
ไม่ใช่อย่ามาแห <laughs> นี่ไงเดินได้แล้ว
เนี่ยไหม มันโอนหายไปหาไปชิวแล้วเนี่ย
เพราะว่าพี่คือร่างต้นงั้นสินะไปเราเดินไปด่านสุดท้ายกันดีกว่า
อิวอ่ะมันอ่อนเลย
ไม่นะพี่พี่ทำอะไรเนี่ย
<laughs> ถ้าอ่อนแรงท่านั้นมันดูศูนย์พันอีกแล้วโอ้ยน้องขาสั่นน้องคงเจ็บมาก โอ้ยอันนี้คือเมื่อยใช่ไหมนอนลงไป ไม่ได้มันจะถึงอะสุจิแคท
มันสามารถทำแบบนี้ได้ด้วยนะ
โอ้ย
เนี่ย
ทำไงอ่ะ โอ้ อะไรเนี่ย เดี๋ยว
เออวางหมดทันทีเนี่ยเดินด้วยความเร็วสูง
ไม่นี่ไม่เรียกว่าเดินเถอะ
มัน มันเป็น
มันน่าเกลียดมากโอ้ลาโลกแหละ พี่ว่าอีกนิดนึงสมองพี่จะเริ่มบินแล้ว
นี่คือโปรเจกต์เยเกอร์หมายเลขสามออกมา
ไม่หมด
<laughs> เยเกอร์นี่หน้าตามันคุ้นๆนะ
อืมโอ้ด้วย
อ้า เขาดูอ่อนแรงมากๆเลยเยเกอร์ตัวนี้เขาดูแบบอยากออก
ใช่
อย่าชำแหละด้านหลังให้ดู
ผจญภัย อ่านี่เลย สุดยอด
แล้วมันมัน
อ๋อข้างในเยเกอร์มีไก่อยู่ในตัวนะกับมีคนสร้าง
ว้าว มันโดนกินเข้าไปมันมีอะไรติดตูดด้วยมัน
นั่นคือ
อ้าวพุทธ
มันก้าวขาไม่ออก
นั่นคือกินเข้าไปอ่า
เดินได้
โหมันก็ขยับได้นิดนึง
เนี่ยเวลาเดินมันก็เดินไปเนี่ย
น่ารักสิแต่ตัวละครอาจจะไม่ค่อยน่ารัก
เออใช่ไหมตัวต้นแบบ
ขยับแขนได้สามารถเวลาเวลาโกรธแค้นอะไรเขาก็สามารถชำแหละกับตัวนี้ได้
ใช่เหรอไหนลองดูสิ
เออพุทธ
เอ้ยอย่าพึ่งผมยังอยู่ด้าน
เปิดเขาเลย
พุทธพุทธทำร้ายพี่พุทธทำร้ายผมพี่
ในอย่าพึ่ง
เออเราต้องเราต้องโจมตีเขาเพื่อป้องกันตัว
พี่ดูดิ พี่ดู ปักดอกไม้เพื่อเป็นการไว้อาลัยให้แก่เขา
อีสัมผัสได้ว่า
<laughs> ดอกไม้
อยากพูด
นี่มันต้นไม้เลยไม่นะพุตโต้พุตโต้มีไข้ที่ร้อนมากเราต้องแบบเอา
มี
ไข้หน่อยสิลูก
เอาเอาวัดไข้ <laughs> โอ้โหวัดไข้บอกนะ
<laughs>
อ่านี่เสื้อเกราะเสื้อเกราะ เสื้อกันหนาวนะ
ซื้อครับ
เสื้อกันหนาวจะได้หนาวหนาวเอ้ยจะได้อุ่น
มันคือแผ่นลดความร้อนเป็นแผ่นลดความร้อน
ๆใช่ มันเป็นแผ่น
เป็นแผ่นลดความร้อน
เข็ม
มันเป็นแผ่นลดความร้อน
เข็มคลายความปวดเมื่อย
เออ
คลายความปวดเมื่อย
ตรงนี้ระเบิดหนักเป็นพิเศษจะได้รู้สึก
ส่วน
ยิ่งใหญ่
โอ้โห
อี
พี
อ่า
อี ทิ้งดีกว่า
เฮ้ยผมรู้สึกว่าอย่าเพิ่งกดระเบิดนะผมว่ามันมีมีอย่างหนึ่งที่สามารถพังไอ้เจ้าตัวนี้ได้อย่าย่างกายเข้าไปข้างใน
โอเค พี่โอ้ my
โอ้
<laughs>
เกิดความ
god
โห
ร้อน
นี่มันงดงามมาก
วิ่ง
โอ้
เกิดการซ่อมแซมซ่อมแซมตัวเองซ่อมแซมซ่อมแซมซ่อมแซม
โอ้โห
มันซ่อมแซมตัวเองได้ด้วยเหรอ
ซ่อมแซมซ่อมแซมไม่มันก็แค่การย้อมสีตามจริงมันพังไงพังไปแล้วเนี่ย้
โอ เขาเรียบร้อยไปแล้วอะนะตรงนั้นนะ
ซ่อมแซม เขากำลังรังแก
ไม่ทำกับแบบนี้ทุก
อู้ <laughs>
ปวดหัวขาด
ไม่เราแค่ช่วยเขาจากโลกที่ทำให้กลายเป็นเอ่อทองคำเวียแชมป์ซอมบี้ อ้าโอเคก็จบไปปิดคลิปไปนะ
จบแล้วพุทโธ
โอเคก็จบไปสำหรับอูอาอูก็จบไปสำหรับคลิปเยเกอร์และกันดั้ม
เยเก๋อมันไม่ใช่กันดั้ม
<laughs> ที่ขับแล้ว ขับแล้ว ไอ คิว เราจะลดใช่ไหมนี่ขับแล้วมันก็จะมึนๆนิดนึงนะก็จะเป็น
ขับแล้วมึน
อะไรที่สนุกสนานเลยทีเดียวก็สำหรับน้องๆที่มีอะไรจริงๆก็สามารถส่งไปพี่ดูทาง Discord ได้นะจ๊ะ เอ๊มาออนในดิสโอเคก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกคนที่คอยดูจนจบนะจ๊ะขอบคุณที่คอยกดไลค์กดแชร์กด sub ให้เธอมาแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย